กันบ่มีเขาก็เหงาคือกันแหละทักทายกันไป เดี๋ยว คันบ่อันนี้ตรงนี้นะมันดีตั้งแต่ว่ามันคอมเมนต์มันเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอยู่นี่แหละคุณยายน้องนะคะทักทายจากแอดบันดิดาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องวีตามสบายเด้อมานั่นแล้วเกินครึ่งชั่วโมงแล้วตามสบายค่ะน้องวีค่ะเพราะว่าเพื่อนเฮามันหลายเดี๋ยวนี้น้องพี่เสมอเขาก็ยังขึ้นอยู่ก็ยังรออยู่เนาะรอเพื่อนๆเราให้กำลังแรงใจกันบ่ปิดบ่บังกันว่าเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะคะ ใครได้ ดู เอ ไอ เข้าทำขึ้นคุณป้าคนหนึ่งที่จะปลดเกษียณไปเอาไข่ไดโนเสาร์ไปทิ้งกับเหมียนไหมสันว่าคุณดีนะคะจากแม่ใบยาเนาะจอดกินข้าวเด้อนะคะตามสบายค่ะคุณพี่ได้ยังกินเนาะเนาะ รุ่นหมอให้มันนอนหา ให้มันนอนนาเหอะนอนนามันก็ต้องกางมุ้งใช่ไหมจีขาเดี๋ยวนี้ยุงเยอะด้วยต้องนอนอย่าลืมกางมุ้งเด้อแม่จีนะคะทักทายจากน้องแคทเนาะคุณจีด้วยจากวนิดานะคะพี่จีจาราตรีสวัสดิ์จ้าอ๋อเขารู้ไงรู้ว่าบ้านนี้เขาจอดแล้วเผลอหลับไงเอาเป็นกำลังแรงใจนะจีขานะคะนอนดึกตื่นเช้าเช้านะคะพอประมาณค่ะน้องจีเอ้ยนะคะเป็นกำลังแรงใจ อ่าพี่จิ พี่จีจ๋าราตรีสวัสดิ์สันบาเออพี่สาวพี่เสมอไม่ สบายพี่เสมอไม่ขึ้นค่ะเอ้า อ่ะ พี่ดุดว่าพี่ดุดเห็นแวบๆอยู่นะช่วงนั้นน่ะแต่ไม่ได้เข้าไปหรอกแต่เลื่อนผ่านเพราะว่าต้องไปดูหลังบ้านให้นางอยู่แล้วล่ะ ไม่สบายเลยไม่ได้ขึ้นบอก พี่จีด้วยนะคะทักทายจากน้องวีเนาะ ลูกแก๊สสบายดี นะคะทักทายจากแม่จีนะเอาทักทายกันไป เหลือ สองสามคนก็ยังรออยู่รอกับตันรอรักนะจุ๊บจุ๊บไม่เจอกันหลายวันมาเด้อแอบอยู่หรือเปล่าเนาะเอาหนังสติ๊กยิงแม่ หนังสติ๊กยิงเลยพี่เลี้ยง ตำรวจก็ไม่มาหรอกวันนี้โอเคไป ทักทายกันไปพี่ๆน้องๆกันไปเนาะ คันปากแม่จีเห็นน้องๆเขาคุยกันอันแม่ก็อดไม่ได้พี่จีเวลานอนน่ะอย่าใส่ผ้าถุงนอนเด้อเดี๋ยวมัน อ่าจะม้วนขึ้น ใส่ละ มาทำอ่า ทำนา นายสามีจะ อันลูกหัวใจแดงๆเนี่ยมันบังแม่นายแพทย์เดี๋ยวแม่ดูดันขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปอีกจังหน่อยก่อน แล้วว่าจังไดแล้วคุยอย่างกับจีชาแนลนี่นะเดี๋ยวมันจะม้วนขึ้นมาทำ นาสา นายสามีเจ้า จะแตกกลางดึกเวลาลูกเป็นปัสสาวะพนาวาเอาว่ากันไปนะ น้ำลายบ่หรืออหย่างนายแพทย์เออ ถ้าจ้องอยู่ตรงนี้มันก็ขึ้นไปนะถ้าถ้าเราจ้องตรงจอสำรองมันก็ติด มันติดอันลูกหัวใจไหมลูกหัวใจแดงๆอยู่อยู่ขวามือน่ะของใครเป็นเหมือนของแม่ดุดไหม น้ำลายสามีเจ้าจะแตกพนวา ว่ากันไป คุยเล่นกันไปสัพเพเหระกะ สามสิบห้านาทีแล้วล่ะเนาะเอาคุยกันไปค่ะน้องๆค่ะเมื่อคืนนี้ก็ชดเชยเนาะเมื่อคืนนี่ก็ขึ้นมาเล่นๆไอ้จังไหนจังว่านอนตื่นขึ้นโพโพเพเว่ไหมเอ่อพี่สุกกายฟังออกไหมคะโพโพเพเว่นะก็เหมือนเจ๊พร คนสวยเขาบอกแพ้แว่แพ้แว่นั่นนะแปลความหมายอะโพโวนะอยู่ๆก็โผล่โพโวมาเนี่ย ตะขอสับขอสร้างใส่ละใส่ละเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีจ้ะน้องจี้นะคะจากคุณพี่สุกกายเนาะตะขอสับ อ่าคอช้าง กัน อ่าคุณใสได้ด้วยเหรอหมอเห็นคนเลี้ยงช้าง ไปให้แม่ทัพภาคสองว่าพิจิตรภาค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่ไม่ทราบว่าคุณพี่เข้ามาติดด่านหรือเปล่าเนาะไอ้นี่ไงแม่ อะขอ ตะขอกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับของขลังวสันวา เออ แอดบัญชกรค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีมีความสุขยามแลงนะคะขอให้ทุกคนทุกท่าน กินข้าวแลงแล้วก็นอนหลับฝันดีทุกทุกท่านเด้อพี่จิดาภาด้วยเด้อขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณสวเช้าเช้าไปเป็นกำลังแรงใจให้คุณพี่จิดาภาด้วยนะคะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็ เมื่อเช้าแม่ดูดเข้าไปเจ็ดโมงหรือแปดโมงนะพี่จินะก็ยังเจอพี่จิ ขยันเหลือเกินนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณพี่นะคะขอบคุณแอดบรรจกรอีกครั้งหนึ่งเนาะ